สวัสดีค่ะสะใภ้ฟินแลนด์ by Tiki วันนี้นะคะ ติ๊กพามาหาเห็ดค่ะ วันนี้เลิกงานมานะคะ ติ๊กก็เลยแวะมาดูเห็ดเหลืองมันปูนะคะ ว่ามันมีไหมมันยังมีพอเหลือให้เก็บไหมคะ มาค่ะ ติ๊กเจอแล้วค่ะ มาถึงก็เจอเนาะก็หมานๆแล้วกันเนาะวันนี้ค่ะไปดูเห็ดเหลืองกันค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ติ๊กเดินมาดูที่ที่เขาเคยขึ้นนะคะ ก็เจอค่ะ นี่ค่ะ โชคดีนะคะ ยังไม่มีใครมาเก็บ ยังไม่มีใครมาเห็น ก็พอมีให้เก็บอยู่ค่ะ หลายดอกอยู่เนาะ นี่ค่ะ นี่ หลายดอกอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็ พอมีให้เก็บอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ก็ดอกหนึ่ง นู่นค่ะ ตรงนู้นก็มีค่ะ นู่นมองไปก็เห็นนะคะนี่ ก็มีหลายดอกอยู่ค่ะ มาค่ะ เรามาเก็บกันเนาะ มาค่ะ มาเก็บเห็ดกันค่ะ ปีนี้ติ๊กเพิ่งจะมีเวลาเข้าหาเห็ดนะคะ เพิ่งจะมีเวลาเข้าหาเห็ด คนอื่นเขาเก็บจนได้กินจนเขาเบื่อแล้วค่ะ แต่ติ๊กเพิ่งมีเวลาเข้านะคะ มัวแต่ห่วงไปเก็บผลไม้เนาะ มัวแต่ห่วงไปเก็บผลไม้ก็เลย ไม่ได้หาเห็ดเหมือนเขา ดอกสวยๆค่ะ ดอกเขาจะดูแห้งๆหน่อยนะคะเนี่ย เพราะว่าเหมือนฝนเขาไม่ตกเนาะ 2-3 วันนี้มา ที่ผ่านมาฝนไม่ตก ดอกก็เลยเหมือนแห้งๆ แต่ก็ยังสวยอยู่ค่ะ ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย เลิกงานมาก็เลยเอากระแป๋งที่ทำงานมานะคะ <laughs> ไม่ได้เอาตะกร้าจากบ้านมา หยิบเอากระแป๋งที่ทำงานมา ดอกสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ได้สองดอก โอ้ยดูขายาวเฟื้อยเลยค่ะ ไม่ได้เอามีดที่มีแปรงปัดฝุ่นมานะคะ วันนี้มีดก็ยืมที่ทำงานมาค่ะ <laughs> มีดก็ยืมที่ทำงานมานะคะ โอ้ยติ๊กนั่งเหยียบเห็ดค่ะ ยืนเดินเหยียบเห็ดนะคะ มองไม่เห็นมันอยู่ใต้หญ้าเนาะ โน่นนะอีกดอกหนึ่งนะ ไม่เสียดายเขาอยู่ใต้หญ้าค่ะ ติ๊กไม่เห็น ดอกหนึ่ง อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เก็บไว้ชำเชื้อปีต่อไป เห็นไหมคะแหวกหญ้ามาแล้วก็เจอสามดอกงามๆ นี่ ไม่มีแล้วค่ะ เอ้า ตรงนี้ยังมีอีกสองดอก แหวกแล้วนะคะเมื่อกี้แต่ไม่เจอ เขามองยากเหมือนกันนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็มีค่ะ ใต้หญ้าตรงนี้ก็มีนะคะ นางแอบอยู่นะคะเนี่ย นางแอบค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่ได้เยอะเลย บางดอกก็ยังเล็กอยู่นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราเอาหมด <laughs> วันนี้ โอ้ยดูค่ะ ดูนางแอบ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีนะคะ เมื่อกี้เกือบไม่เห็นนะคะ เกือบจะทับนะคะ สะใจค่ะ นานๆเข้าป่าเห็ดทีหนึ่งก็หมานอย่างนี้ก็น่ามาอยู่นะคะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มี นี่มาเป็นช่อเลย หมดยัง ดอกนี้สวยมากค่ะ นางอยู่คนเดียวเลยนะคะเนี่ย นางไม่มีเพื่อนมีฝูงเลยนะคะเนี่ย ทำไมมาอยู่คนเดียวล่ะ เพื่อนฝูงเธออยู่ตรงไหนหมด บอกฉันหน่อยสิ ค่ะ ก็ให้นางไปอยู่กับเพื่อนในถังนะคะ เราก็จะเดินหาต่อ นี่ค่ะ ติ๊กมนมาเจออีกแล้วค่ะ นี่ หลายดอกหน่อย อาจจะตาลายหน่อยนะคะ เพราะติ๊ก เห็นเห็ดแล้วติ๊กตื่นเต้นค่ะ นู่นค่ะ ตรงนู้นก็มี นู่นค่ะ ข้างบนก็มีนะคะ นู่น นู่น ยังไม่รู้ว่าซอกข้างบนนั้นมีไหมนู่นในกอ ใต้ต้นไม้ค่ะ มาค่ะ เก็บเห็ดกันอีก เหมือนเดิมค่ะ เก็บไปเก็บกองกองโยนโยนก่อนเนาะ แล้วค่อยไปตัดขา เพราะมันรกค่ะตรงนี้ รีบเก็บรีบออกค่ะ มันรกเหลือเกิน เพื่อนๆคงไม่เชื่อนะคะ ว่ามันรกขนาดไหน นี่ค่ะ มันมาเกิดอยู่ใต้พุ่มไม้อย่างนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ แต่ดอกสวยค่ะ ตรงนี้ดอกสวยมากเลยกำลังสวยเลยค่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็ดเห็ดเห็ดฉันเห็ดฉัน จะโดนเห็ดฉันเละ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ คนเก็บเห็ดก็ตื่นเต้นค่ะ ไอ้ ที่ที่เห็ดขึ้นก็รกรกนะคะ ตรงที่โล่งๆเขาไม่ขึ้นนะคะ เขาก็มาขึ้นแอบอยู่ใต้พุ่มไม้นี่แหละค่ะ เราคนเก็บก็ตื่นเต้น อุ้ยนี่ค่ะ ไม่เห็นนะคะเมื่อกี้อุ้ยนี่ค่ะอุ้ยติ๊กไปโดนเขาเหรอคะนี่ แล้วดอกเขาอยู่ไหนอะทำไมเห็นแต่ขาเนี่ย เกิดขึ้นเลย หญ้าตุงๆนะคะ เห็นหญ้าตุงๆ นี่ หญ้าตุงๆติ๊กก็แหวกแหวก เอามือแย่ๆดูนะคะ โอ้ยนี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ ติ๊กโดนเขาค่ะอุ้ยเสียดายจังเลย ติ๊กไม่เห็นเนาะ ติ๊กก็ลองเอามือเขี่ยไปเรื่อยๆนะคะ มันก็เจอ ดอกหักเลยค่ะอุ้ยเสียดาย ดอกเห็ดสวยๆ ก็เวลาเราเวกมันไม่ค่อยเจอเนาะ ระวังแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็ยังโดนอยู่เนาะ ดีหน่อยค่ะแม่ย่าไปรับไข่มุกให้เราก็โล่งใจหน่อยเราไม่ได้รีบนะคะเพราะว่าถ้าแม่ย่าไม่ไปรับให้ติ๊กก็ต้องออกจากป่าแล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่าขับรถไปก็ จากนี่ไป บ้านก็45 นาทีเหมือนกันนะคะขับรถไปโอ้ยดูค่ะ ขาอย่างใหญ่เลยค่ะ โอ้ยสุดยอดมีอีกไหมเห็นมัน ตูมตูมขึ้นอะ ไม่มีค่ะ เห็นหญ้ามันตูมตูมเนาะ กลัวเปิดไปแล้วกลัวเจอเซอร์ไพรส์นะคะก็เลย ไม่ค่อยอยากเปิด <laughs> เซอร์ไพรส์เห็ดก็ยังโอเคนะคะ เซอร์ไพรส์อย่างอื่นนี่ไม่โอเคค่ะ นี่ติ๊กก็จะมุดไปเอาในนี้อีกแล้วนะมุดอีกแล้วค่ะมุดอีกแล้ว ถ้าไม่มุดก็ไม่ได้เห็ด เขาอยู่ใกล้ดอกเดียวดอก ที่ว่าขึ้นดอกเดียวข้างนอกนั่นนะคะที่ติ๊กว่า อยู่คนเดียวเหรอเธอไม่มีเพื่อนเหรอนั่นนะคะ เนี่ยเพื่อนเขาอยู่ข้างในตรงนี้ค่ะ เพื่อนเขาแอบอยู่ตรงนี้นะคะ หลายดอกเลยค่ะ ตัวทากนะคะ ติ๊กไม่ค่อยชอบนะคะเนี่ยติ๊กกลัว ไม่มีอีก ไหนอีกดอก เก็บเห็ดเหมือนเคลียร์หาอะไรเลยค่ะดูค่ะ ดูค่ะโอ้ยดูเขาอยู่ข้างในนะคะนี่หลายดอกเลยค่ะ ตายตายงี้เละเห็ดฉันก็เละหมดนะสิ ตายแล้วเธอ ดูค่ะ เละเละ เห็ดเละหมดเลยค่ะเขาแอบอยู่ข้างล่างนะคะ โอ้ยหนางสวยค่ะสองดอกนี่โอ้ย สวยค่ะ เอ้ย กลุ่มนี้นะคะ ตรงนี้อีกค่ะ ตรงนี้ก็หลายดอกเหมือนกันค่ะ โอ้ยวันนี้ติ๊กดวงหมานนะคะนี่ <laughs> ที่ว่าหมานเพราะอะไรคะเพราะปกติติ๊กมาหาเห็ดติ๊กไม่ค่อยได้เห็ดหรอกค่ะ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ติ๊กมาไม่ทันเขาค่ะ คนอื่นเขามาเก็บก่อนหมดนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ ทุกๆปี ก็มาเก็บค่ะมาแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าติ๊กจะไม่ค่อยได้เห็ดค่ะ เพราะว่าคนอื่นเขาจะเร็วนะคะ แต่ปีนี้ไม่มีคนเข้าค่ะป่านี้ โชคดีจังเลย เขาจะเป็นของเราเนาะเขาก็เป็นของเราอยู่วันยังค่ำแหละ ไปค่ะ ไปตัดขากัน มาค่ะ มานั่งตัดขากันนะคะ เก็บกองก่อนค่ะ เพราะมันรกเนาะ ติ๊กเทเห็ดที่ได้ถังหนึ่งเมื่อกี้นะคะ เทใส่ในย่ามแล้วค่ะ อันนี้เก็บอีก หยิบถังที่ทำงานมาก็หยิบมาแค่ถังเดียวค่ะ ดอกเขา ขาเขายาวมากเลยนะคะเนี่ย เขาอยู่ใต้หญ้าเนาะ อยู่ใต้หญ้าก็เลย ขาก็เลยยาวมากเลยค่ะ แต่ดอกอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ที่เก็บไม่สวยด้วย แล้วมันหญ้าเยอะเนาะเราเวกเข้ามากว่าจะได้ดึง กว่าจะดึงเขาขึ้นมาได้เนาะมันก็ ขามันก็อาจจะหักมั่งอะไรมั่ง โอ้ยลืมไปค่ะ วันนี้วันแม่นะคะ สุขสันต์วันแม่ทุกคนค่ะ ใครที่เป็นแม่คนแล้วก็ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ ผู้หญิงทุกคนละค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ ร่างกายแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย โชคลาภนะคะ ขอให้ลูกหลานเป็นคนดีนะคะ <laughs> วันแม่ค่ะ ติ๊กก็โทรไปหาแม่อยู่วันนี้ ตื่นเช้ามาไปทำงาน พักก็เลยโทรหาแม่นิดนึง แม่ไม่สบายตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ กลายเป็นคนไข้นอนติดเตียงนะคะ ตอนนี้แม่ติ๊กนะคะ ไม่สบายรอบนี้เป็นหนักเลยค่ะ กลับจากโรงพยาบาลมาก็เป็นคนไข้นอนติดเตียงอยู่นะคะ พี่สาวก็ดูแลอยู่ค่ะตอนนี้ ก็ขอให้ท่านหายป่วยเร็วๆเนาะ เราเป็นลูกเราก็ได้แต่ภาวนา ขอให้ท่านกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม พูดแล้วก็ใจหายเนาะ <laughs> ค่ะไปค่ะ ไปหาเห็ดต่อเนาะ เจออีกแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็อยู่ ที่รกเหมือนเดิมนะคะนี่โอ้ย สองดอกค่ะตรงนี้ แต่ว่าดอก อย่างงามเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกอย่างงามเลย สองดอก ค่ะเดินมาเจออีกนะคะเนี่ย กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ ติ๊กว่าจะกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศ เวลาเยอะแล้วนะคะ ค่ำแล้ว เด็กๆรอแล้วค่ะวันนี้ 4 โมงเย็นแล้วนะคะตอนนี้ ดอกก็สวยอยู่ค่ะตรงนี้ โอ้ยหญ้ามันพันค่ะ โอ้ย ดอกมันออกแห้งๆหน่อยแล้วนะคะเนี่ย ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วค่ะ มีอีกไหมเอ่ย ข้างๆกันก็มีอีกค่ะ 3-4 ดอกนะคะ ใต้หญ้า เกือบเดินผ่านค่ะเมื่อกี้ เห็นเขาแอบอยู่ใต้หลุมค่ะ อันนั้น เฮ้ย ตรงนู้นค่ะ นู่นค่ะอีกดอก เอ้ย เมื่อกี้ติ๊กเก็บตรงไหนไม่ใช่ติ๊กเหยียบเขาเหรอคะ โอ้ย เมื่อกี้ติ๊กเก็บข้างบนค่ะ อันนี้มันอยู่ข้างล่างนะ ติ๊กเหยียบเขาไปแล้วค่ะดอกนึง โอ้ย แม่ใหญ่ติ๊กเอ้ย พอเดินหาเห็ดไม่เจอเห็ดนะคะนี่ เดินเหยียบเห็ดเฉยเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะ ยังไม่ได้กลับหรอกค่ะ เจออีก เอ้า เจออีกก็เก็บอีกค่ะ เอาวางถุงย่ามก่อนนะ เดินหาอีกก่อน โอ้ย ตรงนี้ดอกสวยค่ะ โอ้ย กี่ดอกเนี่ย โอ้ย สองดอก สามดอก สี่ดอกติดกันนะคะนี่ ดอกเฟดค่ะ สวยค่ะ ตรงนี้ก็อีกสองดอกค่ะ อยู่ใต้หญ้านะคะนี่ นี่ค่ะ ชะเง้อชะแงหาอีกก่อนค่ะ เผื่อเจออีกเนาะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ติ๊กก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่คือผลงานของเราวันนี้นะคะ
Wow.
ผลงานการเข้าป่าไปเก็บเห็ดนะคะ เห็ดเหลือง เห็ดมันปูนะคะ หรือว่าก้านตะเลนหลีนะคะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าได้เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ติ๊กไปหานะคะ ไม่ใช่ครั้งแรก ครั้งที่สองเนาะ ครั้งแรกมันตอนที่มันเริ่มออกใหม่ๆเนาะ ติ๊กไปหามันติ๊กได้นิดนึงเนาะ ได้พอผัดนี่แหละค่ะ รอบนั้นนะคะ อันนี้ก็คือครั้งที่สองนะคะ ที่ไปเข้าป่าใหญ่นะคะ ก็นี่ค่ะ ก็ได้มาเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วดอกเขาก็ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ ช่วงนี้ดอกเขาเริ่มใหญ่แล้วนะคะเขาก็จะเริ่มหมดฤดูเขาแล้วเนาะ เขาก็มียังขึ้นค่ะแต่ว่า เห็ดเหลืองเขาก็จะเริ่มซาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็มีเห็ดซุปเปโลขึ้นอีกค่ะช่วงนี้ซุปเปโลก็ถ้าฝนตกชุกๆเดี๋ยวซุปเปโลก็ขึ้นนะคะ นี่ค่ะอันนี้คือเห็ดซุปเปโลนะคะ ติ๊กได้มา 3-4 ดอกค่ะ แบบนี้นะคะซุปเปโล เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ขึ้นค่ะ มาค่ะมาช่วยติ๊กทำความสะอาดเห็ด <laughs> ไปหามาแล้วก็ต้องมานั่งทำความสะอาดเขาค่ะ เพราะว่าติ๊กเก็บที่ป่าติ๊กไม่ได้พกแปรงไปด้วยนะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะต้องมานั่งทำความสะอาดที่บ้านเราเนาะ มาค่ะมาทำความสะอาดเห็ดกัน เห็ดเขาจะออกแห้งๆหน่อยนะคะตอนนี้นี่ค่ะ เห็ดจะออกแห้งๆนะคะเพราะว่า ฝนมันไม่ตกเนาะ ฝนมันไม่ตก ดอกยังงามเลยค่ะใหญ่เบ้อเร่อเลย ก็มาปัดเศษ ขี้ดินเขาออกนะคะ แล้วก็ถ้าจะเก็บใส่ช่องแข็งก็ เอาไปล้างแล้วก็เก็บใส่ช่องแข็งค่ะ บางคนเขาก็เอาไปลวกก่อนนะคะ แล้วแต่ มีหลายวิธีค่ะ ขาเขาไม่ค่อยสวยเนาะตรงนี้ ขายาวมากเลยค่ะ วันนี้ที่ติ๊กได้เห็ดมานะคะมีแต่เห็ดดอกขายาวๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะติ๊กก็จะนั่งทำความสะอาดอย่างนี้แหละ ก็นานเหมือนกันนะคะนี่ <laughs> นานเหมือนกันค่ะ เห็ดก็ได้เยอะเหมือนกันเนาะ เราก็นึกว่าเราจะไม่หมาน เอ้าหมานอยู่ค่ะวันนี้ นั่งทำความสะอาดหลังบ้านนะคะ อากาศดีค่ะ6 โมงแล้วนะคะแต่ว่าแดดยังจ้าอยู่เลย ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติ๊กขอทำความสะอาดเห็ดก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สะใภ้ฟินแลนด์ by Tiki ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย